สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งถนนหนทางประเทศไทยเนาะครับเนาะ
โอ้เส้นเพชรเกษมขาเข้าขาออกติด
โอ้ยรถก็หลวงหลายกะด้อพี่น้องเอ้ย เส้นเพชรเกษมขาเข้าขาออกติดเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ผู้ใดเดินทางก็ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ขาเข้าก็ติดขาออกก็ติดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งรถ โอ้ย พิลึกอีหลีพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน อ๋อ เบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่น พู้นน่ะรถ ติดเป็นติดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวนนท์ก็มาซื้อแนวกินอยู่ตลาดบางแคกับบ่าวง่อนเพิ่นเนาะ บ่าวง่อนเพิ่นก็ย่างไปปะแล้วบัดนี้ย่างก่อนแล้วว่าซั้น พามาเบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่น รถก็จักมาแต่ไส เขาคือมีเงินซื้อหลายแท้รถ เราคือบ่มีจักคันหนึ่งแท้วะ ขนาดถนนสามสี่เลนแล้วนี่หั้นยังติดส่ำนี้ คันเลนเดียวนี่โอ้ย สิติดส่ำใดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เดินทางก็ลำบากแหละ ช่วงหน้าฝน ฝนก็ตกรถก็ติดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมไปนำกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ทางใดแหน่ฝนตก ทางพี้โอ้ย เริ่ม เริ่มสิตกแล้ว เริ่มครึ้ม ตอนนี้กำลังรอท่ารถเมล์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมไปนำกัน ตอนนี้ก็ บ่าวง่อนก็ กำลัง รอท่ารถเมล์อยู่เพิ่นก็ถือของต๊องแต๊งต๊องแต๊งอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย อยากไปปะบ่าวนนท์เนาะเพิ่นก็บ่จักทางกลับว่าซั่นท่ามันก่อนว่าซั่น เพิ่นถือ ถือของก็บ่มีหยังดอก ถือของมาแต่บ้านดอกวะ ได้มะม่วงกวนมา โอ้เป็นมัดเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แบกมานำ ของฝากจากพี่จากน้องทาง สปป.ลาวเพิ่นว่าเอามาฝากบ่าวนนท์ บ่าวนนท์ก็เลยพาไปหาซื้อแนวกินอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ ถนนหนทางให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพื่อเออเพื่อว่า บางคนเนาะบ่เคยเข้ามากรุงเทพก็เออมาเบิ่งมาชมในนี้ละ คนแถวบ้านเราเนาะ ว่ามันความเจริญมันแตกต่างกันบ่
ไปนะพอนะ
เอาก็บ่มีหยัง